สวัสดีครับ วันนี้ผมก็เป็นตัวแทนของกลุ่ม คนที่เล่นฟุตบอลที่ศาลากลางนะครับ ครับผมวันนี้ก็ พอดีมีปัญหา อีกแล้ว คือเรื่องไฟนะครับ ไฟสนาม คือพวกผมเนี่ย ก็อย่างที่เคยบอกไว้คลิปแรกผมเล่นกันทุกวันช่วงหกโมงถึงสองทุ่ม
อืม
คือไอ้ช่วงหกโมงเนี่ย มันไม่มีปัญหาหรอกครับ เพราะว่า เนี่ยที่สนามได้เขาเล่นกันอยู่แล้วเขาจะก็จะเปิดไฟทุกเสาเลย
อืม อืม อืม
เสาละสองดวง เนี่ยเขาจะเปิดเสาละสองดวงนะครับ เปิดทุกเสา เพราะว่าไอ้เสาเนี่ยมันเสีย โอเคเสาเนี่ยมันเสียผมเข้าใจ แต่พอช่วง หกโมงครึ่งอย่างเงี้ยถึงหนึ่งทุ่มเนี่ย พอพี่สนามใหญ่เขาเลิกปุ๊บ เขาอะปิดไฟหมดเลย เหลือให้ผมดวงเดียว
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืม
เหลือแค่ดวงเดียวแล้วมันมืดนะครับพี่
อืม
เนี่ย พี่ลองดูจากภาพ มันจะมืดมันเล่นไม่ได้ มันเล่นไม่ได้จริง ๆ ครับ ก็ถ้าคนเล่นฟุตบอลก็น่าจะเข้าใจนะครับว่า มันมืดจริงแล้วก็คือ สิ่งที่ผมอยากจะถามคือผมไม่เข้าใจอะ <laughs> ว่าทำไม ผมเล่น คือผมก็อยากต้องการแสงสว่างนะครับ ในการเล่นอะผมก็อยากแสงสว่างก็คือผมไม่เข้าใจว่าทำไม เปิดให้ผมสองดวงได้เปล่าเออเหมือนตอนแรกอะคือผมผมขอแค่สองดวงก็ได้คือผม ผมไม่ได้กวนตีน <laughs> พวกพี่หรือใครนะครับ
จริงๆผมขอแค่หกโมงครึ่งถึงสองทุ่ม
เออผมขอแค่โมงครึ่งถึงสองทุ่มเนี่ยเปิดไฟให้ผมสองดวงให้มันสว่างอะ
อืม อืม
ทั้งสนามแค่นั้นพอเลย ครับ พวกพี่ผมก็ ลูกหลานคนชัยนาทกันทั้งนั้นครับที่มาเล่น ผมก็รุ่นน้องพวกพี่ๆ ก็เคยเห็นหน้าเห็นตากันทั้งนั้น ผมก็อยาก ฝากไว้ครับ แล้วก็ คือผมอยากฝากเรื่องนี้ให้มันจริงจังหน่อยครับ ไม่ใช่ว่าแป๊บๆเป็นอย่างนี้อีกแล้ว เหมือนตอนคลิปแรกที่ผมฝากไว้ ก็ได้ การสนับสนุนดีครับ พอมาช่วงหลังก็เป็นอย่างนี้อีกแล้ว ผมก็อยากฝากไว้ว่า เนี่ยครับ อยากฝากว่า ให้คนที่เกี่ยวข้องช่วยดูแลเรื่องนี้ให้ผมแบบจริงจังได้ป่ะครับพี่ คือผมก็รวมกลุ่มกันมาเล่นนะ ผมก็รวมกลุ่มกันมาเล่น ผมไม่ได้ไปทำเรื่องไม่ดี รวมกลุ่มกันไปกินเหล้าสูบยาติดยาแล้วผมไม่ได้ทำอย่างนั้น คือ พอมันเป็นอย่างเงี้ยพอผมรวมกลุ่มกันได้พอเป็นอย่างเงี้ยผมรู้สึก ว่าบางทีบางทีมันมันเซ็งนะครับ
ก็เซ็งนะ
หรือแบบบางทีมันก็เป็นอะไรลึกๆในใจที่ผมไม่รู้จะไประบายกับใครอะ
อืม อืม
ว่าทำไมอะ
สมัยที่
ทำไมทำไมที่อำ
ฐานคา
เอ่อทำไมที่
สัพยา
อ่าที่อำเภอวัดสิงห์นะครับสัพยาหันคาเนี่ยบางทีผมแอบไปเล่นหนีไปเล่นกันที่นู่นอย่างเงี้ย
สิบสิงห์อืม
มันสนามเขาดีนะครับโอ้โหไฟครับเขาทำสนับสนุนกันดีมากเลยน่าเล่น
อืม อืมอืม
ซึ่ง <laughs> เราอยู่ในเมืองแท้ๆเนี่ย สนามเราเนี่ย
เนี่ย
ไม่เป็นไรครับเรื่องสนามไม่เป็นไรแต่ผมขอเรื่องไฟอะขอแค่ไฟมันได้เล่นน่ะ
อืม
แค่นี้ครับ คือผมก็ไม่ ไม่มีที่เล่นที่อื่นกันแล้วอะ
จะจะเก็บจะเก็บตังค์พวกผมก็ได้นะ
อ่าใช่
เออถ้าเรื่องจะเรื่องไฟมันมีปัญหา
ถ้าถ้าเกิด เออถ้าเกิดมันแบบผมก็ไม่รู้นะว่าระบบของ เทศบาลหรือใครดูแลเรื่องไฟเป็นยังไง แต่ถ้าแบบต้องเก็บตังค์เสียตังค์ผมยอมผมก็ยอมจ่าย
อ่าใช่พวกผมทุกคนเลยยอมอืม
เพื่อ เพื่อให้มีไฟเล่นน่ะ ผมยอม
อืมอืม
อืม ครับขอบคุณครับ